มันมีข้อมูลจากการประเมินเป็นการประเมินแบบไม่เป็นทางการของทีมที่ทำงานความมั่นคง ซึ่งคนเหล่านี้แหละที่จะไปทำตัวรายงานของฝ่ายความมั่นคงอีกทีอ่าฉะนั้นเราเราไม่ขอบอกว่าเป็นหน่วยไหนหรือหน่วยใดหน่วยหนึ่ง
อืม
แต่เป็นทีมที่เขาทำงานเหล่านี้แล้วก็จะบอกว่าเป็นทีมที่ ฟันธงถูกมาหลายรอบนะครับก็เขาเพราะเขาประเมินบนฐานข้อมูลจริงๆ
ค่ะ
สิ่งที่ประเมินแน่นอนแหละว่า รอดหรือไม่รอดใช่ไหมครับ เขาประเมินข้อแรกคือ ยังไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดว่างานนี้มีดีลลับอะไร
โอเค
ก็เลยเชื่อว่าจะตัดสินไปตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ถ้าเป็นอย่างนี้ความเป็นไปได้สูง คือท่านนายก โอกาสที่จะถูกวินิจฉัยพ้นจากตำแหน่งมีสูงครับ ทีนี้มันก็เกิดคำถามต่อไปว่าเอาถ้าอย่างนั้นโอ้โหการเมืองก็ไร้เสถียรภาพสิ
เออ
เดินสู่จุด
ใช่
เป็นปากเหวหรือเปล่า เดินตกเหวหรือเปล่า เขาบอกไม่มันไม่ได้มีความไปถึงขนาดนั้น เพราะมีความเป็นไปได้ที่ฉากทัศน์ ต่างๆ ทางการเมืองก็จะเดินหน้าต่อไป
อืม
การสรรหานายกใหม่ คือทุกอย่างอาจจะมองเป็นปัญหาก็ได้ จะมองเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงก็ได้
อืม
นะและฉากทัศน์ที่หลายคนพูดถึงคือหนึ่งสี่สี่ก็ไม่ใช่ไม่มีโอกาสหนึ่งสี่สี่ที่บอกว่าไปโยกงบไปแจกเงินหมื่นอ่ะแล้วล้มกระดานเลยอ่ะทั้งสส รัฐบาลสวคือหายไปหมดทุกสภาเลยจนต้องตั้งปลัดกระทรวงขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีแทนอ่ะอันนี้ฉากทัศน์ที่มันทำให้การเมืองไม่ถึงทางตันนะครับมันเดินต่อไปได้เพราะว่าใช้ปลัดมาเป็นรัฐมนตรีและปลัด
ตัน อืม
ที่เป็นรัฐมนตรีแทนทุกกระทรวงน่ะเลือกปลัดคนหนึ่งเป็นนายก
ทุกอย่างยังอยู่ในกระบวนการ
ชั่วคราว
และ
และก็นำไปสู่การเลือกตั้ง
ค่ะ
ได้
อืม
คือถ้าเกิดฉากทัศน์นี้การเลือกตั้งจะมีขึ้นเร็วกว่ากำหนดแน่นอน
อา
กำหนดคือปีเจ็ดสิบถูกไหมครับ
ค่ะ
เลือกตั้งก็จะเร็วกว่านั้นอาจจะ เร็วสุดคือปลายปีนี้
อือๆ
หรือต้นปีหน้านะครับ
อืม
ทีนี้ ถ้าเลือกตั้ง เกิดขึ้นจริงจะมีตัวแปรอยู่สองอย่างอันนี้น่าสนใจมากลองตีความตามดูนะหนึ่งคือกรณีที่รัฐบาลต้องยุบสภาจากปัญหาภายในรัฐบาลเองมันมีอยู่สองเงื่อนไขย่อยครับคือหนึ่งตระกูลชินวัตรยังมีอิทธิพลอยู่หรือไม่ ถ้ามีอิทธิพลอยู่ก็คือหมายความว่าคุณทักษิณยังอยู่ในเมืองไทยคดีที่เกี่ยวกับตัวคุณทักษิณ
อืม
ไม่ได้มีผลกระทบกับตัวคุณทักษิณมาก
อืม
นะฮะการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นก็จะแข่งกันสามพรรค
ค่ะ
เพื่อไทยประชาชนภูมิใจไทย แต่ผลเลือกตั้งจะออกมาเสียงก้ำกึ่งเพราะสสไม่แตกต่างกันมากและจะมีสสถูกดูดย้ายพรรคเยอะฉะนั้นโอกาสการจับมือการจัดตั้งรัฐบาลมีความเป็นไปได้ทุกแบบทุกขั้ว
โอ้โฮ ไหน อืม
ฉากทัศน์ย่อยที่สองคือตระกูลชินวัตรหมดอนาคตทางการเมืองก็คือว่าคดีต่างๆจะส่งผลกระทบต่อทั้งคุณทักษิณและลูกสาวหนักกว่าที่คาดการการเลือกตั้งน่าจะเป็นการแข่งขันกันแค่สองพรรค
อืม อ๋อ อืม
คือพรรคประชาชนกับภูมิใจไทย การจัดตั้งรัฐบาลตัวแปรจะไปอยู่ที่พรรคการเมืองขนาดกลางและเล็กแทนว่าจะเลือกอยู่กับฝ่ายไหน ปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานการณ์และทิศทางทั้งหมดคือผลของคดีตั้งแต่ยี่สิบสองนี้
ค่ะ
ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบวันที่เก้ากันยานะฮะมันจะต่อไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ ๆ
และที่สำคัญคืออันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับพรรคการเมืองที่จะมาเป็นตัวแปรไม่ใช่มีแต่พรรคขนาดกลางและเล็กเท่านั้นมันมีพรรคตัวแปรที่จะ ตั้งรัฐบาลกับใครก็ได้ไม่ใช่หมายว่าตัวเองจะตั้งนะ
ค่ะ
คือไปอยู่ข้างไหนข้างนั้นเป็นรัฐบาลเนี่ยอาจจะเป็นพรรคใหม่ที่กำลังฟอร์มทีมขึ้นมาและก็มีนายทุนใหญ่หนุนหลัง
อืม อืม
อย่างเช่นพรรคโอกาสใหม่